นี่ค่ะย่า ข้าวต้มสุกแล้วค่ะ
โอ้ อีน้องแอม เอาข้าวต้มใส่จานเอามาเว้ย งามคักมายายสอน
จานถ้วยนี่นะ ย่าเก็บไว้แต่เก่าแต่แก่ เป็นจานดินเผาของบ้านด่านเกวียนเขา
หมอรามชานไหหมู่นี่เป็นของปั้นที่มีชื่อเสียงของบ้านด่านเกวียน อำเภอโชคชัยเด้ ว่างๆ อีนางก็ไปหาซื้อเอาเถอะ เขามีของใช้ของสอยอย่างมาก
วันนี้อีนางก็ได้ทำข้าวต้มสุกแล้ว วางไว้ก่อนเนอะอีนาง รอให้คนมันมาก่อน เออ ย่าก็หิวมากแล้วล่ะ เออ แม่ใหญ่รวย แกก็ว่าเพลงโคราชให้อีนางมันฟังจะก่อนเป็นไอ
เอาอย่างนั้นนี่ ไอ้ฉันมันก็บ้ายออยู่ดา ใครเซินอายไม่ได้ซะด้วยหรอก
โอ้ เอย ถ้าพูดถึงเมืองนาดา ประตูวิสาร ดอกนาพี่น้องเอ๋ย ลองพิจารณาดู ก็ต้องเป็นเมืองราชสีมา ชาวประชา ใครก็รู้ เป็นเมืองวีรสตรีที่เก่งกาจ ขอเชิญท่านทัศนาได้ จะเที่ยวชมปราสาทเก่าคือปั้นดินเผา หรือก็โง่เป็นเมืองอินทร์ ยาโมดาบก็แกว่ง เปลก็ไกว แกว่งเปลก็ไกว ก็ล้อก็เกวียน คนเราถ้าไม่เนียน มันก็เกียง ผ้าไหมดี มีปักธงชัย พี่น้องยังได้ไปแชไปเชือน เครื่องดินเผา